มนุษย์เราต่างจากสัตว์สัตว์เขาอยู่มาโดยธรรมชาติเพื่อเกิดมาโดยธรรมชาติดูธรรมชาติอะไรๆก็ตามธรรมชาติของเขาไปเรื่อยจนกระทั่งวันตายเขามีธรรมชาติของสัตว์เป็นประจำตัวของเขาแต่ถึงอยมนุษย์เราไม่เหมือนสัตว์จึงต้องมีศาสนาเป็นเครื่องปกครอง ถ้าว่าจะเทียบแล้วก็เหมือนกับแปลนบ้านแปลนเรือนนี่เองการลูกสร้างที่จะทําให้มีความแน่นหนามั่นคงให้สวยงามในมาตรฐานต้องอาศัยแปลนเป็นสําคัญไม่ใช่จะทํเอาแบบุ่ม4้5เหมือนอย่างสร้างวุติวตัตถุบรรจุเพราะอันนี้มันเป็นอีแบบหนึ่งการสร้างให้ถูกต้องตามแบบแบบแปลนแผนถังแล้วมันก็น่าดู ความเป็นมนุษย์นี่เป็นอีกอย่างการที่จะสร้างมนุษย์ให้ถูกต้องกับความเป็นมนุษย์ซึ่งมีภูมิสูงกว่าสัตว์จึงต้องอาศัยาศาสนาซึ่งเป็นเหมือนกับว่าแปลงชี้แนวทางให้ประพฤติปฏิบัติความเป็นอยู่ของคนหมู่มากเพราะมนุษย์เราอยู่ลำพังคนเดียวไม่ได้อยู่ที่ไหนก็ต้องมีหมู่มีพวกนี เลื่อนเป็นธรรมดาตั้งเป็นบ้านเป็นเรือนเป็นตำบลหมู่บ้านอำเภอจังหวัดมาอยู่รอดเดียวโดวยลําพังไม่ได้เพราะมนุษย์เรามันขี้ขลาดเมื่อดอูด้วยกันแล้วถ้าหากไม่มีกฎหมายบ้านเมืองไม่มีสิลธรรม,ม,ม,รรมเป็นเครื่องปกครองความเห็นแก่ตัวก็ไม่มีอะไรจะเกินหน้ามนุษย์นี่สําคัญมความเห็นแก่ตัวมากการแสดงออกแห่งความเห็นแก่ตัวก็ต้องเป็น การกระทบกระเทือนเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันเพราะไม่มีศาสนาไม่ทราบว่าอะไรผิดอะไรถูกเมื่อได้อย่างใจแล้วก็เป็นที่พอใจของตนเรียกว่าสร้างความทุกข์ความลําบากให้แก่ผู้อื่นเพื่อความทุกข์สำหรับตนเองซึ่งไม่ถูกกับลักษณะของมนุษย์ผู้มีความฉลาดนั่นเลยการมีศาสนาก็คือการมีการเทียบเทียมทดสอบ ในเพื่อนมนุษย์ด้วยกันว่าอันใดถูกอันใดผิดอันใดถูกใจเราผิดใจคนอื่นอะไรเป็นความกระทบกระเทอือนไม่กระทบกระเทอือนนี่เราหมายถึงส่วนรวมหมายถึงทั่วทั่วไปต้องมีกฎหมายบ้านเมืองและศีลธรรมเข้าเป็นเครื่องปกครองไม่เช่นนั้นโลกก็ร้อนศาสนาจึงเป็นความจําเป็นที่มนุษย์ ต้องนับถือกันคนนั้นถือศาสนานั้นถือศาสนานี้ร้วนแล้วตั้งแต่เป็นเครื่องปกครองให้คนมีความร่มเย็ยนต่อกันนั่นเองนี่เราก็มีพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องเทิดทูนเป็นรั้วก,กันของใจเป็นที่ของใจเป็นหลักของใจมีความ,มนลัลถกน้อมถึงพระพุทธเจ้าอยู่เสมอการนับถถึงพระพุทธเจ้าหรือถึงศาสนากับการนับถถึงตนก็ มีส่วนเท่าๆกันเมื่อรลกถึงศาสนาศาส,สนาท่านสอนว่าอย่างไรก็สอนลงมาที่เราก็เป็นเหตุให้รู้สึกตัวเราว่าอันใดถูกอันใดผิดเราก็ได้ผลพิบัติตามนั้นในศาสนามีหลายชั้นตามพื้นเพลของจิตใจผู้ปฏิบัติมีสูงมีต่ำและมีสูงสุดตามแต่ ความสามารถของผู้จะปฏิบัติจะได้มากน้อยเพียงไหนอย่างน้อยเรามีศีลห้าเราก็ยังดีมีความร่มเย็นเป็นสุดอย่างนั้นผมมีการเจริญเมตตาภานาการทําบุญให้ทานเริ่องเหล่านี้เป็นเรื่องของมนุษย์จะต้องทําทั้งนั้นเป็นกิจจาเป็นสําหรับมนุษย์ที่อยู่ด้วยกันเป็นจำนวนมากจะต้องมีการสงเคราะห์สงหาซึ่งกันและกันและมีความเห็นอกเห็นใจ ให้ความเป็นใหญ่ให้สิทธิแก่กันและกันโดยสมบูรณ์ต่างคนต่างให้สิทธิต่างคนต่างให้ความเป็นใหญ่ในเขาและสมบัติของเขาเป็นธรรมดาเช่นเดียวกับเราเราเช่นเดียวกับเขาเมื่อเป็นชนันต่างคนก่อต่างไม่ร่วมล้ามเขต็แดนซึ่งกันและกันก็มีความเป็นสุขการกระเทือนจิตใจเป็นสิ่งที่กระเทือนมาก เสียหายมากยิ่งกว่าสมบัติที่เสียปสมสมบัติอันใดที่เป็นของใครในสูญหายไปเพราะการปกการลักการขโมยหรือการปล้นการที่อะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นสิ่งที่กระเทือนจิตใจมากแต่พาะอย่างยิ่งการปล้นการที้น,นี่เป็นส่วนใหญ่มากทีเดียวก,การขโมยยังเป็นอีกอย่างสมบัตินั้นก็ไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่สาคัญที่คุณค่าของใจ ได้เกิดความกระทบับกระเตือนและเสียหายไปมากมายอันนี้ท่านให้รักษาทั้งสองอย่างคือรักษาทั้งสมบัติด้วยรักษาทั้งด้านจิตใจของกันะกันด้วยมาถึงศีลอันใดก็ตามเกี่ยวกับศีลห้านี้มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกันกับเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันด้วยกันทั้งนั้นถ้าต่างคนต่างมีศีลห้านี้ด้วยกันแล้ว ร่มเย็ยนเป็นสุขที่ไม่เข้าใจศาสนาค็เห็นว่าศาสนาไม่จําเป็นไม่สําคัญคือเราไม่เห็นความสําคัญของสิ่งต่างๆแลืของตัวเองนั่นแหละถึงได้เห็นว่าศาสนาไม่เป็นของสําคัญแต่เรายังเห็นว่าเราเป็นมีความสําคัญเห็นคนอื่นมีความสําคัญเช่นเดียวกับเราแล้วศาสนาก,ก็เป็นความสําคัญเพราะสอนให้คนเห็นความจริงความสําคัญ ด้วยกันทั้งนั้นการเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาเนี่ยา่าเป็นบุญยราบของเราที่ไม่ได้พบศาสนาเลยนั่นน่ะมันมีจํานวนไม่น้อยมีมากมายกลายกองไม่ทราบว่าพุทธไปยังไงทำเปยังไงสมเป็ยังไงสาระอันสําคัญของจิตใจไม่มีเลยพออยู่ไปวันหนึ่งกินไปวันนึงนอนไปวันนึง าสายด้านวัตถุก็ให้เพลินไปวันหนึ่งวันหนึ่งจิตใจหาสิ่งที่จะซึมทราบสิ่งบำรุงไม่มีเลยก็แสดงว่าขาดหลักอันสำคัญไม่น้อยเพราะนั้นการยมกันทางด้านวัตถุจนลืมทางด้านนมามธรรมคือศา,าสนาคือศาสนาวิทางจิตใจยินเป็นความเดือดร้อนเพราะไม่สม่ำเสมอด้านวัตถุก,ก็ทํา เพราะกายของเราก็เป็นวัตถุต้องอาศัยวัตถุเข้ามาเยียวยารักษาร่างกายของเราอยู่ได้ด้วยวัตถุเป็นบ้านเรือนเป็นต้นจิตใจของเรามีความลบเยียนได้ด้วยศีลด้วยธรรมถึงควรมีศีลมีธรรมคือพึงงามความดีที่เราจะพึงอบรมสั่งสมขึ้นให้มีมากๆเพื่อจิตใจจะได้มีหลักฐานเป็นเครื่องยึด ถึงชื่อปราจำเป็นด้วยกันทั้งสองอย่างแต่เพราะอย่างยิ่งใจเป็นสิ่งสําคัญมากควรจะมีหลักยึดของใจเพราะใจวอกแบบวกคอนแวนเนื่องจากหาหลักยึดไม่ได้ถึงสิ่งภายนอกจะมีสมบูรณ์บริบูรณ์เพียงไรก็ตามอีจใจเมื่อขาดคุณงามความดีขาดศีลทำเป็นเครื่องอบรมเป็น เครื่องทำให้ชุ่มเย็นแล้วจิตใจก็ร้อนร้อนทั้งๆท,ที่มีความรู้ความฉลาดร้อนทั้งๆท,ที่มีสมบัติมากร้อนทั้งๆท,ท,ที่อะไรเราก็ไม่อดอยากขาดแคลนทางด้านวัตถุแต่ความร้อนห้องใจจะเลาะร้อนอยู่ไม่ลดละเพราะขาดอาหารภายในใจขาดเครื่องบำรุงภายในใจใครจะมีความเฉลียวฉลาดยิ่งกว่าพระพุทธเจ้า ในโลกทั้งสามนี้ปรากฏว่าไม่มีเลยพระพุทธเจ้าทรงทราบความจําเป็นทั้งสองอย่างคือทางด้านวัตถุที่เกี่ยวกับร่างกายทางด้านนมามธรรมคือคุณงามความดีที่เกี่ยวกับจิตใจโดยเฉพาะทั้งปัจจุบันและอนาคตทรงทราบโดยตลอดทั่วถึงพราะนั้นจึงต้องสั่งสอนบรรดาสัตว์ให้ทราบทั้งสิ่งภายนอกทั้งสิ่งภายในคือใจ ทั้งปัจจุบันทั้งอดีตที่ผ่านมาแล้วทั้งอนาคตที่จะเป็นไปข้างหน้าซึ่งเป็นเรื่องของจิตใจโดยตรงอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ได้จากความกิดแก่เจ็บตา,ายมาในภพนั้นๆจนมาถึงปัจจุบันในฐานะที่เป็นอยู่เวลานี้ความสุขความทุกข์ก็ทราบกัอนอยู่ตามเหตุปัจจัยที่มันหมุนอยู่เสมอให้เกิดสุขบ,บ้างทุกบ้างดังที่เราจสรางกัอนอยู่เวลานี้ในอนาคตที่จะเป็นไปข้างหน้า มีอะไรเป็นหลักของจิตใจที่จะสื่อพบสืบชาติแต่ด้วยไได้ด้วยดีมันมีความทุกร้อนพระพุทธเจ้าก็าทรงทราบและทรงสั่งสอนให้บำเพ็ญสาระอันสําคัญค,คือคุณงามความดีไว้สําหรับใจใจจะได้มีความร่วมเวย็นเป็นสุขจะเกิดในภพใชดชาติใดก็เป็นส,สุขติสุขติสุขโตแม้ว่าจะเป็นศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ที่ทรงสั่งสอนไว้ในโลกในยุคนั้นๆทรงสั่งสอนเป็นแบบเดียวกันในโอวาตปาติโมกท่านสอนไว้เยาะเยะว่าสัพพะป,ะปะัสสะาการนังการไม่ทําชั่วอันจะให้เกิดความเสียหายทั้งปวงหนึ่งเวสุเวสุสัสมประทา หรือกูจะชุ่ประ่มประดาการยังกุศลคือความฉลาดในทางที่ชอบให้ถึงพร้อมหนึ่งสกิจับประโยชนรัปรนังการทําจิตให้ปร่งใสหรือบริสุทธิ์นมีหลักใหญ่ของศาสนาเตตังมุธานศสาสนังนี้เหล่านี้เป็นคําสอนของพระพุทธเจ้าทั้งปวงอยู่ทั้งหลาย นี่หลักใหญ่ของศาสนาท่านสอนเป็นแบบเดียวกันเพราะกิเลสหรือสัตว์โลกเป็นชนิดเดียวกันมีความทุกข์ความลำบากมีกิเลสตัณหาเป็นเครื่องผูกพันเป็นเครื่องร้อยลักภายในจิตใจให้เกิดความเดือดร้อนบุ่มบายเช่นเดียวกันการสั่งสอนธรรมจึงต้องอาศัยเรื่องของสัตว์โลกเป็นต้นเหตุที่จะสั่งสอนอย่างไรถึงจะถูกต้องนี่เวลานี้ เราทุกคนถ้าหากว่าไม่มีหลักจิ่ใจเราก็ไม่แน่ใจในตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าหากตายแล้วจะไปยังไงจะไปสุขไปทุกข์ไปคติใดจะเกิดเป็นพบอะไรบ้างเป็นตัดหรือบุคคลชนิดใดเราไม่อาจทราบได้การไม่อาจทราบได้นี้เราก็ไม่ควรเสี่ยงต่อความไม่ทราบได้อยู่เสมอไป จึงควรสร้างความแน่ใจให้มีภายในตนการสร้างความแน่ใจก็คือสร้างจากด้วยหลักธรรมของพระพุทธเจ้าอะไรจะเป็นที่แน่ใจก็คือความดีการให้ทานการรักษาศีลการจเจริญทนมีเป็นสิ่งที่แน่ใจสหรับใจอย่างยิ่งไม่มีสิ่งใดอื่นที่จะแน่ใจไปยิ่งกว่าความดีนี้เป็นเครื่องประกัน ความดีนี้มีอยู่ภายในจิตใจในจิตใจนั้นเรียกวก่าประกันตัวได้เพราะความดีเป็นเครื่องประกันเราจึงสร้างความแน่นอนไว้ในจิตเสียตั้งแต่บัดนี้จะให้เสียเวล่เวลาที่เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งคนทั้งชาติในล่วงเลยมาเป็นเวลาหลายปีหลายเดือนโดยไม่คิดอ่านใจจองอะไรเลยในสาระสําคัญที่เป็นคุณสมบัติของจิตอันนั้นไม่สมบูรณ์ สิ่งสมควรอย่างยิ่งก็คือเราพยายามทำีย่ตั้งแต่บัดนี้ไม่มีใครที่จะพูดให้เป็นที่เชื่อถือและถูกต้องแม่ยมนยำได้ยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าคนพูดกันทั้งโลกมีความรองแฝงไปไเรื่อยส่วนมากพูดด้วยความสุ่มเดาไม่ค่อยไม่ได้พูดด้วยความจริงจังออกมา เพราะต่างคนต่างไม่รู้จริงถึงจริงจะเอาความจริงมาพูดอย่างอารรา์ได้อย่างไ่วันพระพุทธเจ้าในธรรมทุกบททุกบาทที่ประทานวันนี้ล้วนแล้วตั้งแต่ทรงทราบโดยเหตุโดยผลประจั์พระทัยแล้วจึงได้นํามาสั่งสอนสาโหลดคําสั่งสอนนั้นจึงเป็นที่แน่ใจได้ผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระองค์สอนไว้จึงเป็นผู้แน่ใจในตนเอง ไปเรื่อยๆจนกระทั่งแน่ใจที่สุดหาที่สงสัยไม่ได้เลยเมื่อถึงขั้นแน่ใจแล้วเป็นอย่างนั้นนี่และความดีเป็นที่แน่ใจได้อย่างนี้สำหรับผู้ปฏิบัติบำเพ็ญเพราะว่าคำดังสอนจึงเป็นที่แน่ใจสำหรับโลกทั่วไปถ้าไม่มีมารเข้าบาโดนบรรลัยใจตัวเห็นสิ่งที่แน่ใจนั้นมาเป็นของไม่แน่ใจไปเสีย ิ่งที่เป็นพี่เป็นภายนั้นเข้าจะเป็นของดีแล้ว่าเอามาปักปัฐานตนเองนั้นก็มีใครช่วยได้มันเรียกว่ากรรมของสัตว์นีเราทั้งหลายทราบอยู่ด้วยกันว่าดีชั่วบาปบุญนรกสวรรค์นีพผ่านเป็นของมีมาดั้งเดิมไม่ใช่เป็นสิ่งที่เสกสรรขึ้นมาเฉยๆเป็นสิ่งที่มีมามดั้งเดิมแล้ว พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนตามสิ่งที่มีอยู่ดั้งเดิมไม่ใช่จะมาเลื่อมมาถอนมาปรุงมาแต่งเอาใหม่ทั้งๆท,ที่สิ่งนั้นไม่มีแล้วมาปรุงแต่งให้มีอย่างนี้ไม่มีเลยโอวาทคาสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นคําว่าบาปก็หมายถึงความเศร้าหมองผลก็คือความทุกข์ถ้าว่าว่ามันไม่มีสันโลกแต่ละลายรา,ายมีความทุกข์ประจักษ์ตนหนึ่งเพราะอะไรจึงเป็นทุกข์ก็เพราะสาเหตุญญคือกรรม เมื่อโลกนี้ยังมีการทํากรรมอยู่ตราบใดไม่ว่าฝ่ายดีฝ่ายชั่วผลจะพึงแสดงให้เห็นอยู่เสมอว่าเป็นสุขเป็นทุกข์เรื่อยๆไปหากเราจะลบล้างกรรมเราก็ต้องลบล้างการกระทําของเราลบล้างบุญลบล้างบาปก็ลบล้างการกระทําของเรามีเท่านั้นเป็นที่ลบล้างอย่างอื่นไม่สําเร็จกรรมนรกนั้นก,ก็เป็นสถานที่อยู่ของสัตว์ผู้อยากช่าลามก วรรค์เป็นสถานที่อยู่ของผู้มีความดีเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วเช่นอย่างเรือนจําเป็นสถานที่อยู่ของไค่ในโลกนี้ก็ยังมีเรือนจําเป็นสถานที่อยู่ของไค่สถานที่ดีกว่านั้นก็มีเยอะอย่างที่เราเห็นนอกจากเรือนจําไปแล้วก็ดีๆกันลิขิตนั้นไม่ได้ถูกกักขงังไม่ได้ถูกทําโทษทํากรรมอะไรไมันต้องบังคับบัญชาแบบนักโทษเราก็เห็นกันอยู่เพียงโลกนี้เราก็เห็นทําไมโลกอื่นจะไม่มี เมื่อโลกนี้มีโลกอื่นก็มีวันนี้มีวันอื่นก็มีเนี่ยมันเป็นของผู้เคียงกันมาอย่างนี้แต่เราไม่สามารถที่จะมองเห็นที่จะมีเพียงไรก็าตามสายตาเราสั้นยังจะมองดูฝาดูฝงดูหนามมันก็ยังไม่เห็นยังไปเหยียบเอาจนได้หัวต่อเดินเดินไปมันก็ยังไม่เห็นโดนเอาจนได้จนเท้าแตกเนี่ยพี่ดูดีขนาที่โดนขนาที่เหยียบเราก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งนั้นไม่มี แต่ความไม่มีนั่นลบล้างกันได้ไหมเวลาเดินไปเหยียบอาเน,นี้ยน้ำปากหรือไม่ปากมันก็ปากเพราะสิ่งนั้นมีอยู่ไปเหยียบปูมันก็ปากไปโดนหัวตอก้าถท้าแตกจนได้ทั้งจริงว่าหัวต่อไม่มีนี่แหละเราคิดดูสายตาเรามัน,นสั้นๆอย่างนี้แหละเพียงแต่มองดูหัวแม่เท้าตนมันก็ยังไม่ทั่วถึงยังต้องโดนขวากโดนน้ำโดนหัวต่อจนได้ แล้วยิ่งสิ่งที่กล่าวมาเหล่านี้เป็นของละเอียดมากมายกากองเป็นวิสัยของผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉลียวฉลาดมีญาณที่จะยังทราบตามความจริงอันละเอียดทั้งหลายเหล่านี้เท่านั้นไม่ใช่ฐานะของคนอย่างพวกเราเราท่านๆน,นี้จะมองเห็นกันในรือการเชื่อเราจะเชื่อคนตาดีหรือเชื่อคนตาบอด ราจะเชื่อคนงู้หรือเชื่อคนฉลาดนี่สําคัญเราจะเชื่อคนมีธรรมหรือ,ชอ,เ,รเ,ชอเชื่อคนจอมโอหกพระพุทธเจ้าเป็นคนจอมโอหกคือเป็นจอมปรากนะถ้าเชื่อคนตาบอดก็ต้องโดนไม้เยเรื่อยไปเพราะคนตาบอดจะไม่ได้เดินตามทางชนนั้นโดนนี้ไปเรื่อยตามภาษีภาษาตาไม่เห็นแต่คนตาดีแล้วไม่โดน นอกจากจะเผอตัวไปลิอประมาดดังที่ว่านี่ไปเหยียบความเหยียบน้ํเนี่ยคนตาดีเหยียบได้ในขณะที่เผอขนะที่ไม่เห็นแต่คนตาบอดน,นี่เห็นไม่เห็นก็ไม่ทราบแหละเพราะมันมืดอ,อยู่นั่นตลอดเวลาอะไรมาผ่านหน้าเป็นเอาวันทั้งนั้นไม่ถอยแบบโดนดะชนดะไปเลยเพราะไม่เห็นจะทำไง,งการเกิดของสารโลกมันก็เกิดดะไปเลยอย่างนั้นเหมือนกันเพราะไม่เห็นไม่ทราบแล้วตะกรรมจะพาไป กมจูงกมลากไปไหนถุดไปไหนลากไปไหนมันก็ไปเราไม่มีอำนาจไม่มีกำลังที่จะปาราบฝืนกรรมทั้งหลายได้กรรมต้องเป็นผู้ถุดลากไปถ้าเป็นกรรมชั่วมันก็ถุดลากไปเข้าปากข้ารกตกเหนวลงบ่อไปอย่างนั้นตกนรกอะไรกี่ปถ้ากรรมดีก็พยุงส่งเสริมให้ไปในทางที่ดีเสมอ พวกเกิดที่เกิดไม่รู้เรื่องรู้ลาเกิดไม่มีความสามารถอ่านรู้ด้วยยานนี่ยมันแบบเกิดดะดะไปเลยสุขจะมีทุกข์จะมีอะไรไม่ทราบว่ามันจะมีมาเมื่อ,อไร่แม้แต่มาเกิดนี่ก็ยังไม่ทราบว่าม,มาจากพบอะไรที่ดูเราเป็นนักพบนักชาตินักเกิดนักตายอยู่แล้วยังไม่สามารถที่จะทราบเรื่องของตัวเองได้เราจะพูดไปถึงข้างหน้าอะไรอะไรที่จะเป็น เรื่องให้เราเป็นที่แน่นอนใจเราจรึงควรสร้างเสียตั้งแต่บันี้การไปแบบชมชุ่มดาวดาๆเปิดแบบชุ็นผุนดาวดาวทาั้งๆที่ไม่แน่ใจตัวเองความเป็นอยู่ก็ไม่แน่ใจนี่เราจะพยายามอยู่กับหรือนอนใจอยู่กับสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ถูกสมก็บามนุษย์เป็นผู้ชั้นหลักยิ่ไม่สมเหตุสมผลกันแต่เพราะยิง่ง การคลิดคำาดีความจเจริญฉลาดขึ้นภายในใจด้วยกิตตภาวนานี่เป็นสิ่งสำคัญมากอาจมองเห็นได้คำว่าบาปบุญนรกสวรรค์นิพพานอาจมองเห็นได้ด้วยกิตตรภาวนาของเรามากน้อยต่างกันเท่านั้นบุญที่ไหนมันก็ทราบทราบวิธีจิตที่มีความเย็นสบาย มีความรุ่มร้อนเกิดมาเมื่อไรเพราะสาเหตุอันไหนหออไก็ทราบนั่นนี่เราทราบบุญทราบบาปนรกสวรรค์ก็ทราบทราบทั้งอยู่ภายในใจทราบทั้งที่จะไปข้างหน้าเพราะผู้นี้เป็นผู้พาไปไปสู่สถานที่ใดเนี่ยคนชั่วมันก็ไปเข้าเรือนจำนั่นเองเนี่ยไอที่ชั่วมันก็ไปลงนรกแน่ยมันก็ผิดกันที่ไหนมันก็นเหมือนกัน,นมันทราบอยู่ภายในใจเมื่อเราปฏิบัติไปปฏิบัติไป สิ่งที่ปิดบงังจิตใจค่อยหมดไปจางไปจางไปความสว่างกระจายแจ่งสามารถที่จะมองเห็นในสิ่งต่างๆได้โดยลาดับลำดับจน,นเต้นภูมิของจิตจะมาเกิดที่ไหนก็ทราบอยู่ในฐานะของจิตในขั้นภูมิของจิตจะไม่เกิดก็ทราบตามขั้นภูมิของจิตว่าหมดเชื่อแล้วไม่มีทางที่จะเกิดต่อไปอีกแล้วก็ทราบเมื่อถึงขั้นจะทราบแล้วปิดไม่อยู่เนี่ย ท่านจึงสอนให้อบรมจิตจิตนี่เป็นตัวรู้ตัวฉลาดแหลมคมมากถ้าสอนให้แหลมคมถ้าอบรมให้แหลมคมมีความเฉลียวฉลาดมีความสามารถมากกว่าสิ่งใดในโลกแต่เราไม่ได้อบรมต่างสอนจิตจึงเป็นเรื่องอาภัพนจิตอาภัพตลอดเวลาเดินเดินนั่งนอนอาภัพทั้งนั้นเพราะสิ่งอาภัพมันปกปิดกำบงังมัน,นมีอำนาจเหนือกว่าจิตก็เลยกลายเป็นของอาภัพไปตามๆกัน ต้องลมสติปัญญาในจิตมีความสงบร่มเยน็นเพ,พนียงสงบภายในใจเราก็เห็นคุณค่าของใจสงบมากก็เห็นมากรู้มากเข้าใจมากแล้วผิดทางปัญญาพิจารณาดูในโลกกระถาอันนี้มันไม่มีอะไรที่จะวันเปิดเพอนรุ่นเรลงอะไรไปนักหนา เดินไปไนะก็มีแต่ปาช้าของสัตว์ทั้งเขาทั้งเราเต็นไปด้วียนิจังทุกข์งหนาตาเข้าในบ้านก็ยินบน่นออกนอกบ้านก็ยิบนบ่นเข้าเมืองก็ยินบน่นเจอไปทุกแห่งทุกหนเรื่องความทุกข์ความทรมานของสัตว์ของคนมีอยู่ทุกแห่งท,ทุกแห่งทุกหนตำบลหมู่บ้านแล้วจะสงสัยที่ไหนมีความสุขความสบายไม่ต้องมีอะไรมากอ่อทวนวุ่นวายให้รับความทุกข์ความลำบากนอกจากเราสร้างจิตใจของเราให้มีความแน่นหนามัม่นคงขึ้นด้วย ด้วยทาเท่านั้นเนี่ยเป็นที่ปลอดภัยร้ายทุกอยู่ที่ไหนก็มันมีอะไรมากวนอันนี้เป็นจุดสําคัญมากเมื่อสร้างอันนี้ให้เต็มภูมิแนละ้วนั่นก็เย็นคิดว่าสถานที่ัหนเป็นยังไงสถานที่นี้เป็นยังไงเพราะความเย็นอยู่กับเจ้าของความถูงอยู่กับเจ้าของหลักหลักใหญ่อยู่กับเจ้าของแล้วก็ไมศาสารจะไปหาตะคุกเงาที่ไหนกันตัวจริงมันอยู่กับเราเรารูอยู่เห็นอยู่ครองอยู่ด้วยแล้วเราจะไปตะคุกเงาหาอะไร นี่แหละท่านว่าการสร้างตัวทงด้านธรรมะสร้างตัวอย่างนี้สร้างตัวทั้งโลกดังที่เราทราบกันอยู่แล้วสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยการขวนายในหน้าที่การงานธรรมาหาหนังสือมีทรัพย์สมบัติเงินทองอันเรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะสร้างภายในก็คือสร้างจิตใจของเราให้มีหลักมีฐานมั่นคงให้รู้สิ่งมีสิ่งทั่วพยายามแก้ไข ตัดแปลงกันไปโดยสม่ำเสมอจนกระทั่งจิตมีความเชื่อถือตัวเองได้มีความแน่ใจได้อยู่ไหนก็เป็นหลักเป็นเจนมีความสุขความสบายตายแล้วก็เป็นสุขมีผู้มีหลักจิตใจเป็นอย่างนี้คนเราถึงจะเป็นคนเหมือนกันก็ไม่เหมือนกันในความรู้สึกจิตว่าจิตเหมือนกันก็ต่างกันในฐานะสูงต่ำของจิตความโง่ความฉลาดผิดแตกกันอยู่มาก อันจึงว่าเป็นประจําบุญตามกรรมตามากวาสนามองเห็นกันไม่ได้นี่อยู่อย่างลึกลับภายในจิดใจพยายามสร้างตัวให้ดีสร้างให้มีความแน่นหนามั่นคงเอาให้เห็นประจักษ์ทรามพระพุทธเจ้าท่านสอนให้รู้ให้เห็นประจักษ์ในสิ่งที่มีอยู่รู้อยู่แก่สิ่งที่มีอยู่รู้อยู่อันไม่ดีนี้ ก็จะปรากดสิ่งที่มีขึ้นมารู้ขึ้นมาภายในจิตใจอันเป็นความดีลองทำให้ใจสงบลองดูใจสงบก,กับใจไม่สงบผิดกันอย่างไรบัง่งความสงบของใจเกิดขึ้นมากน้อยความสุขเราไม่ต้องถามเพรา,ปาะปราศจากสิ่งก่อวนในเวลานั้นจะมีความสุขเบาไปหมดทั้งใจนะ มาบ้างมากจนไม่ตากฏว่ากายมีในความรู้สึกเลยเหลือแต่ความรู้ล้วนๆเหมือนอยู่อากาศหรือเหมือนอยู่อากาศกลางหาวไปอย่างนั้นนั่นแหละปิตสบายปิดปล่อยวางทั้งหมดในขณะนั้นนี่คือสมบรเต็มที่เป็นไม่ทราบว่าตนอยู่ที่สูงที่ต่ำและอยู่ในที่เช่นไรน,นั่งอยู่นนหรือนอนอยู่ไม่สนใจทางนั้นตากฏแต่ความรู้ล้วน ซึ่งไม่มีรูปไม่มีลักษณะอะไรตากฏเลยเป็นแต่ความรู้ล้วนๆถ้าว่าจะพูดลักษณะก็มีแต่ความสว่างสวายตากฏอยู่ภายในตัวเองซึ่งเป็นสิ่งที่อัศจรรย์คลิกกับสิ่งทั้งหลายที่เคยผ่านมาในโลกนี่มีความสงบมากความสว่างความสุขมากอย่างนี้จิตดวงนี้แหละดวงมืดๆดำๆที่เราตำหนิอยู่ทุกวันนี่แหละเพราะความมืดำดำนั้นไม่ใช่จิตมันสิ่งปิดบังต่างหาก เหมือนอย่างไฟฟ้าเราเนี่ยเราเอาแก้วครอบดำๆมาใส่พี่มันก็ดำอาแดงมาใส่ก็แดงเอาขาวมาใส่ก็ขาวเนี่ยไฟมันเป็นไฟอย่ยอย่างนั้นแหละจิตก็ป็นจิตอยู่อย่างนั้นแต่เมื่อสิ่งที่ดำสิ่งที่หมองหมองเขาไปแทรกไปปปิดกําปิดกำบัำงอะไใจมันก็เหมือนว่ามันเท้ามันหมองมันดำไปหมดความจริงก็คือสิ่งนั้น้าให้ดำ ทำละสิ่งนี้ออกแล้วจิตก็สว่างสบายออกมาจนกระทั่งถึงเต็มที่มันมีอะไรติดข้องในโลกธาตุผ่านทะลุปไปหมดนะอะไรจะแหลมคมยิ่งกว่าใจมื่ถึงขั้นมีอำนาจมีอำนาจอย่างนั้นสาระสําคัญจึงมีอยู่ใจนี้เท่านั้นพยายามบำรุงนี่แหละเชื่อที่จะไปเกิดพบหน้าของใจตรงนี้พยายามสร้าง การแสดงธรรมก็เห็นว่าสุมขวดเอาละหยุดเพีง่นี้